แน่นไปหรือเปล่า การเคลื่อนไหวพื้นฐานไม่ชนกันนะคะ พร้อมหรือยัง เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะ เปลี่ยนท่ามีสูงมีกลางมีต่ำค่ะ
อีฟดูอีฟ ของพี่ดาทำ เออ
เปลี่ยนท่า ไปรอบๆห้อง ไม่ชนกันนะคะ ฟังคำบรรยายของคุณครู ในเช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าสดใส พระอาทิตย์ส่องแสงแรงจ้า มีนกตัวหนึ่งบินไป ทางซ้าย ทางขวา บินไปรอบๆสวน ทันใดนั้น มีพายุ มา ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น ต้นไม้เอ็นไปมา แรงขึ้นแรงขึ้น ต้นไม้ล้มลง นกที่เกาะอยู่บนต้นไม้ก็บินขึ้นท้องฟ้า บินไปที่สวนดอกไม้ เริ่มบินเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
แต่น้องเยอะจริงๆนะ
ไปหาดอกไม้ที่ชอบ แล้วดูดกินน้ำหวาน แล้วบินกลับไปที่บ้านตัวเอง กลับบ้านค่ะ เด็กผู้ชาย